มาตัดผมวันนี้มาผมน่ารักมากเลยคนนี้มาเรียกให้ครูพิชิตตัดผมให้นะเธอรู้ไหมการที่ครูตัดผมให้เนี่ยเธอประหยัดไป สามสิบบาทใช่ไหมเดี๋ยวนี้กี่บาทแล้วอ่ะ สามสิบสี่สิบนะเออประมาณ สี่สิบบาทอะอย่างน้อยสี่สิบบาท
แพ้ตัดผม
เออนี่ วันนี้ตัดผมไหมเอาทรงอะไรทรงทรงวิชิตบาร์เบอร์ หรือว่าทรงนักเรียน
นักเรียน
ทรงนักเรียนนะโอเค เดี๋ยวมาเสกเลย เด็กเขาตั้งใจให้ครูตัดผมให้เห็นไหม บางคนเนี่ยไม่กล้าให้ครูตัด
ครูตัดให้ผมทีดิ
เธอประหยัดไปตั้ง
ผู้จัดการ
เธอประหยัดไปตั้งสามสิบบาทอะครูตัดผมให้ยัน
ทำไมครูคิดสิบบาทเหรอ
ไม่
ตัดสิบบาทเลยผมตัดเจ็ดสิบอยู่
ของผมห้าสิบ
เออเจ็ดสิบ
ครูของเด็กห้าสิบเดี๋ยวหวังนี้
จริงเหรอ ร้อยนี่ผมอืมล่อไหมเธอ
ผมหลอกอ่ะผมหลอก
ล่อไหมล่อไหมเธอว่าล่อไหม
ที่สุดในโลกเลย
โอเคไหม
สุดยอด
โอเคไหม
โอเค
เอาไหนไหนขอบคุณครูวิชิตทำยังไง ส่งหัวใจหน่อยเร็ว ส่งหัวใจครูวิชิตหน่อยเร็วเอ้ยส่งหัวใจแล้ว